เหนียวโตเกียวครับ อันนี้น่าจะช่วยทีมลุกเป็นสีแดงฉานค่อนข้างมาก เพราะว่านอยซิลค่อนข้างขยับลำบากนะฮะ เริ่มเปิดเกมยิงกันแล้ว อ้าวไลบี้ฮะไลบี้วิ่งไปก่อนครับบนสะพานครับ ไลบี้เล็งฮะเล็งไซเนส โอ้ยโอ้ยอ้าวต้องถอยครับต้องถอยมาหน่อยละรู้สึกมีเพื่อนมาช่วยอ้าว แอนแอนนะครับมาแทงฮะแทงแทนเพื่อน มีทั้งเกมยิงนะครับแล้วก็เกมประชิดอ้าวแอนแอนอุ้ย ติดครับติดตึกครับน่าเสียดายครับโอ้เริ่มสะพานอ้าวติดตึกอีกอ้าวอ้าวเจ็บครับเจ็บอิตานุอีกอ้าวอ้าวยิงไม่เข้านะฮะ ทำอะไรไม่ได้ ตอนนี้ไม่มีใครสนใจคนอื่นแล้วนอกจากเก็บนอยซิลนะฮะนอยซิลสูงไปแล้วเซเวียเก็บแอนแอนนอยซิลไปได้เอเซเวียก็เก็บอิตานุยไปได้นะครับเก็บซัดไปได้อ้าวแอดลอนนะเก็บทาราคาลอสไปได้ เจอเกิดแล้ว เจอเกิดแล้วยังไงต่อ หลบครับต้องหลบอ้าวโดนเซเวีย เกือบแล้วเกือบอีกนิดเดียวเอง อันทารอสโอ้โอ้ยังไงยังไง ฆ่าได้ไหมเก็บได้ไหมโอ้โหทาราคารอสเก็บมาเซเลอร์ไปได้ครับ อิตานุยศูนย์ไปแล้วนะฮะ อาร์เตเลียวเหลืออีกชีวิตหนึ่ง ทาราคารอสโอ้โห แอดลอนนะฮะแอดลอนแอดลอนอ้าวเอสพีดาวนะฮะ ตกโอ้โหเอสพีดาวปลาใส่เลยครับ ชั่วโมงนี้แอดลอน ชั่วโมง เอส พี ดาวนะฮะเอาเอามาไม่เห็นโอ้โหแอดลอนวิ่งมามาฉับเลยเยี่ยมมากครับสวยสวยสวยมากเลย เหลือตัวเดียวนะครับทาราคารัส ยังไงยังไงยังไงเอา เอส พี ดาวอีกโอ้เอาไม่ออกเลยครับ ไม่ได้เห็นนิวเคลียร์นะฮะวันนี้ รอไหมสองห้าแปดครับ เอาแล้ว จ้าเอจ้าเอ อาร์เทเรียลเก็บไป